แปลงนาที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคลาสนะครับ ต้นข้าวจะเขียวใสอย่างนี้นะครับ และ นาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ปุ๋ยเคมีเป็นหลักนะครับ หลังจากใส่ใหม่ๆนะครับ มันจะเขียวเข้มเลยพอใส่ได้ 45 วันนะครับ นี่คือสภาพของมัน นะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรดูนะครับ ดูนี่คือตัวอย่าง นี่คือสภาพของมัน นะครับ ออกเหลืองอย่างนี้แล้วมันจะได้ผลผลิตยังไงนะครับ แล้ว ดูด้านปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอ็กคาร์นะครับ นิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ เจ้าของนานิ่งเลย เพราะว่า เขามีความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของผลผลิตที่จะได้ นะครับ เพราะว่า มัน ให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตัวนะครับ และ หลังจากที่ได้ผลผลิต ในฤดูปีนี้และฤดูกาลปีนี้นะครับ แล้วผมจะถ่ายทำวิดีโอส่งไปให้ท่านดูอีกหนึ่งครั้งว่าได้ผลผลิตเท่าไหร่ และเปรียบเทียบกับปีที่แล้วได้เท่าไหร่ ปีนี้ได้เท่าไหร่อีกครั้งหนึ่งครับ วันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ ผมได้มาดูเกษตรกรเรานะครับ โยนปุ๋ยแผ่นอินทรีย์สกัดเอสคลาสนะครับ ในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับ โยนเรียบร้อยแล้ว โยนปุ๋ยแผ่นเรียบร้อยแล้ว ที่นาทั้งหมด 30ไร่นะครับที่3ไร่ด้านบนนะครับ ทั้งหมด 32ออดก็เหลือ 29 นะครับ เพราะ3ไร่ด้านบนเกี่ยวไปแล้วนะ